สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Germany Variety มาอีกแล้วนะคะ ก็เราอัดคลิปวันเดียวกันนะคะ เพื่อนๆจะไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเห็นแบบเดิมๆนะคะ อัดต่อเนื่องเลย คลิปที่แล้วเราได้ทิ้งท้ายว่า มีพี่คนหนึ่งนะคะ ได้แฟนฝรั่งแล้วไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็คือไม่ได้แต่งงานนั่นเองนะคะ แล้วทำไมชีวิตพี่ของเขาในบั้นปลายชีวิตเขาถึงไม่ตกอับ เขาถึงไม่ลำบากเป็นเพราะอะไร มาดูไลฟ์สไตล์ของพี่เขานะคะ ไลฟ์สไตล์ก็คือวิธีการดำเนินชีวิตนั่นเองว่าพี่เขาดำเนินชีวิตอย่างไรนะคะ แฟนของพี่เขาก็เป็นคนฝรั่งเยอรมันนี่แหละค่ะ แล้วเป็นคนรวยด้วย มีบ้านหลังใหญ่นะคะ เพื่อนๆบ้านหลังใหญ่แล้วอยู่ในเขตที่อสังหาริมทรัพย์แฟนแพงอยู่ในสตุตการ์ดนี่แหละค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ มีบ้านบ้านหลังนี้นอกจากว่าแฟนพี่เขาอยู่แล้วนะคะ พี่ผู้หญิงคนนี้สมมุติชื่อว่าพี่มะขินนะคะ แฟนของพี่มะขินก็มีบ้านอยู่ตรงนี้ แล้วก็ในบ้านหลังนี้แบ่งให้คนเช่าได้อีกสองเจ้านะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมพี่มะขินเจอแฟนรวยมีตังค์แล้วทำไมถึงไม่แต่งงานทำไมถึงไม่จดทะเบียนสมรสตอนที่เขารักกันอยู่ด้วยกันใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆเขาก็เดินเรื่องที่จะจดทะเบียนสมรสนั่นแหละค่ะ เดินเรื่องแล้วทำนู่นทำนี่นั่น แล้วก็มาเกิดการทะเลาะกันขึ้น แล้วพี่มะขินเขาก็งอน เขาก็เลยบอกว่าไม่เดินแล้วเรื่องแต่งงานไม่เดินเอกสารไม่เดินอะไรแล้วถ้าคุณรักฉันก็เดี๋ยวฉันไปไปมามาก็คือการไปไปมามาเนี่ยก็คือแฟนของเขาแฟนของพี่มะขินก็จะต้องเชิญพี่มะขินมาอยู่เยอรมนีครั้งละสามเดือนก็คือวีซ่าเยี่ยมเยียนนั่นเอง แฟนของเขาก็จะเป็นคนการันตีออกค่าตั๋วออกค่าวีซ่าอะไรทุกอย่างนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างนี้สิบกว่าปีนะคะเพื่อนๆแฟนของพี่มะขินก็ให้พี่มะขินไปเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ให้พี่มะขินพูดได้ ส่งเงินเลี้ยงดูลูกพี่มะขินที่เมืองไทยนะคะ ให้เรียนลูกคนโตนี่จบปริญญาโทเลยนะคะ เพื่อนๆจบปริญญาโทเอกชน เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายย่อมแพงกว่าใช่ไหมคะ แต่ฝรั่งคนนี้ก็รับผิดชอบ แล้วลูกคนเล็กของพี่มะขินก็จบประมาณปวชนะคะ ก็คือลูกทั้งสองคนของพี่มะขินที่เมืองไทยกับอดีตสามีคนเก่าคนไทยนั้นก็ได้เรียนจบกันทั้งคู่ เท่านั้นไม่พอแฟนของพี่มะขินคนนี้นะคะ เขาก็ยังรับผิดชอบลูก เอาลูกชายและลูกสาวมาเที่ยวเยอรมนีบ่อยครั้งส่งให้เรียนภาษาด้วยนะคะ นั่นคือวิธีวิถีชีวิตของเขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้จดทะเบียนสมรส แต่ผู้ชายคนนี้ก็รับผิดชอบดูแลเหมือนสามีดั่งสามีนั่นเอง แล้ว แล้วนะคะ ผู้ชายคนนี้ มีรถสปอร์ตด้วยนะคะ ยี่ห้อ Mercedes-Benz เปิดประทุนด้วยนะคะ เพื่อนๆนั่งได้สองที่นั่ง พี่มะขินสมถะมากนี่คือไลฟ์สไตล์ของพี่มะขินหนึ่งไม่อวดรวยสองไม่เคยทำตัวฟุ้งเฟ้อถึงแม้ว่าแฟนจะมีเงินก็ตามนะคะเพื่อนๆแล้วเวลาเขาไปช้อปปิ้งนะคะ ไปซื้อของซื้ออะไรแฟนเขาแต่งตัวดูดีมาก แต่พี่มะขินนี่แต่งตัวธรรมดา เราก็เลยบอกว่าพี่มะขินคะ พี่มีรถหรูนั่งกันสองคนกับแฟนเวลาหน้าร้อนอย่างนี้นั่งเปิดประทุนเราเคยเจอกันตามสี่แยกบายบายวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยทำไมพี่ไม่แต่งตัวให้ดูดีให้สมกับฐานะเหมือนกับแฟนพี่ว่าโอ้ยพี่แต่งตัวอย่างนี้แหละแต่งตัวอย่างนี้แหละไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้แล้วแฟนเขาก็ไม่ถือด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วปกติแล้วคนเรามีรถหรูอย่างนี้มีแฟนรวยอย่างนี้ก็น่าจะแต่งตัวดูดีมีกระเป๋าอะไรที่มันดูดีหน่อยแต่พี่มะขินก็สะพายแต่ถุงผ้านั่นแหละเพื่อนๆนั่งรถหรูสปอร์ตเมเซเดสเบนซ์เปิดประทุนขนาดไหนก็สะพายแต่ถุงผ้าแล้วเวลาแฟนเขาไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อนๆของที่แฟนเขากินเองเขาจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตแบบสำหรับคนรวยคนมีเงินแล้วเวลาไปซื้อเสื้อผ้าต่างๆก็ไปห้างแบบสำหรับของแบรนด์เนมของคนรวยคนมีเงินเช่นเดียวกันแต่พี่มะขินไม่เคยเอาอะไรเลยเราถามว่าเอ้าเวลาไปช้อปปิ้ง ของสวยของหรูพี่ไม่อยากได้อะไรเหรอพี่ไม่อยากได้อะไรเราถามแล้วเขาไม่อยากได้อะไรเขาก็อยู่สมถะของเขาแฟนเขาเคยถามว่าเอาเสื้อตัวนั้นไหมเอายี่ห้อตัวพี่มะขินเขาก็อยู่แบบสมถะเรียบเรียบง่ายมากแล้วอาหารที่พี่มะขินกินก็กินอาหารอีสานเหมือนพวกเรานี่แหละค่ะไปซื้อของในร้านเอเชียธรรมดาแต่เวลาไปร้านอาหารดูเอ่อ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรูๆที่แฟนเขาซื้อพี่มะขินจะไม่ยับจะไม่หยิบเอาอะไรเลยนะคะเพื่อนๆเขาจะกินอาหารเอเชียธรรมดาแล้วเวลามาหาแฟนเขาสามเดือนเก้าสิบวันนี่อะไรที่เอามาจากเมืองไทยได้พี่เขาก็เอามาพริกหอมกระเทียมพริกแห้งตะไคร้ใบมะกรูดนะคะเราเองก็เอามานะถ้าแต่เราไม่ได้กลับเมืองไทยบ่อยเหมือนพี่เขาพี่เขานี่จะไปไปมามาปีหนึ่งประมาณสองครั้งนะคะเพราะว่าการมาวีซ่าเยี่ยมเยียนนั้นคุณจะมาทุกๆสามเดือนไม่ได้เขาจะให้มาประมาณหนึ่งครั้งหรือสองครั้งตามหรือบางทีแฟนเขาทางนี้ก็จะเป็นคนบินไปหาพี่มะขินที่เมืองไทยและพี่มะขินในระหว่างที่อยู่กับผู้ชายคนนี้นะคะเพื่อนๆพี่มะขินก็มีบ้านทั้งสามหลังมีบ้านเป็นของตัวเองอันหนึ่งมีบ้านของให้ลูกชายอันหนึ่งมีบ้านให้พ่ออันหนึ่งที่บ้านต่างจังหวัดบริเวณบ้านนั้นก็ว่างใหญ่มากลำพังพี่มะขินเองเขาก็มีมาก่อนอยู่แล้วแต่บ้านสามหลังนี้ไม่ได้หรูหราราคาหลักล้านนะคะเพื่อนๆก็ราคาสองสามแสนสี่แสนอะไรอย่างเงี้ยคือพออยู่ได้แต่เขาก็มีตั้งสามหลังนะคะสาเหตุที่พี่เขาเป็นนี้เขารู้จักเอาและเขาก็รู้จัก อดออมแล้วเขาก็รู้จักประหยัดนั่นเองนะคะเพื่อนๆนั่นคือสาเหตุแล้วทีนี้เมื่อปี สองพันสิบสอง นะคะเพื่อนๆแฟนพี่มะขินเขาป่วยหนักเขาถึงอาการโคม่านอนติดเตียงเลยนะแล้วถึงคราวพี่มะขินมาเยี่ยมเขาครบสามเดือนแล้วเก้าสิบวันพี่มะขินจะต้องบินกลับไปเมืองไทยนะคะเพื่อนๆแต่ทีนี้ลูกชายของแฟนเขาก็บอกว่ายังไงพ่อฉันก็ป่วยแล้วเธออยู่กับพ่อฉันมาตั้งเป็นสิบกว่าปีอยู่จนวาระสุดท้ายจนลมหายใจสุดท้ายของพ่อเถอะแล้วลูกชายของเขาก็เลยไปต่อวีซ่าไปเดินเรื่องยื่น กับ Ausländerbehörde คือแผนกที่ดูแลชาวต่างชาตินะคะเพื่อนๆยืดวีซ่าให้พี่มะขินได้อยู่กับแฟนของเขาจนนาทีสุดท้ายพอแฟนเขาเสียพี่มะขินได้อะไรรู้ไหมคะพี่มะขินไม่ได้จดทะเบียนสมรสเมื่อแฟนเสียก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะเพื่อนๆตามหลักกฎหมายแล้วคือไม่ได้อะไรเลยเงินแม่ไม้ก็ไม่ได้สมบัติมรดกของแฟนก็ไม่ได้แล้วแฟนรวยด้วยนะรถยนต์ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะคะแต่แฟนเขามีน้ำใจนะคะเพื่อนๆคือมีน้ำใจเขียนพินัยกรรมให้พี่มะขิน หนึ่งแสนยูโรนั่นเองเมื่อปี สองพันสิบสอง ตอนนั้น หนึ่งแสนยูโรได้ประมาณสามล้านกว่าบาทแล้วบางคนบอกว่าอุ้ยอยู่ด้วยกันตั้งสิบกว่าปีได้สามล้านกว่าเชียวเหรอเพื่อนๆอย่าได้สามล้านกว่าแค่นั้นเองเหรอเพื่อนๆต้องคิดว่าพี่มะขินไม่ได้แต่งงานพี่มะขินได้ไปไปมามาได้เที่ยวตั้งหลายรอบลูกชายและลูกสาวก็ได้เรียนจบลูกสาวจบปริญญาโทและก็ได้มาเที่ยวเยอรมนีผู้ชายก็จ่ายและบ้านที่เมืองไทยก็มีนะคะที่ที่เมืองไทยก็มีแล้วเสร็จแล้วก็ตอนนั้นก็ได้รถด้วยนะคะเพื่อนๆพี่มะขินเขาต้องการรถกระบะคันใหม่แฟนเขาก็ต่อรองว่าถ้าเธออยากได้กระบะคันใหม่เอาคันเก่าของเธอไปเทิร์นอะไรอย่างเงี้ยพี่มะขินไม่ยอมคันเก่ายังใช้ได้อยู่พี่มะขินอยากอยากเก็บคันคันเก่าเอาไว้ก็เลยบอกแฟนเขาว่า คันเก่าเก็บไว้นี่แหละช่วยเอาเงินไปดาวหน่อยแฟนเขาไปดาวเงินหนึ่งหมื่น ไปดาวรถหนึ่งหมื่นบาททีนี้แฟนเขาเปลี่ยนใจไม่ซื้อให้แล้วยังไงก็ใช้คันเก่าเหมือนเดิมหรือถ้าเธอไม่เอารถคันเก่าไปเทิร์นฉันก็ไม่ซื้อให้ทีนี้โชว์รูมรถเขาบอกว่าเงินดาวเงินที่คุณมาจองนั้นหนึ่งหมื่นเขาไม่คืนให้นะถ้าคุณจะยกเลิกอะไรประมาณนี้ แฟนของพี่มะขินเขาเสียดายเงิน หนึ่งหมื่น บาทเขาก็เลยเอาเงิน เจ็ดแสน บาทนะคะเพื่อนๆซื้อรถกระบะให้พี่มะขินเลยสี่ประตูนั่นเองอันนี้ก็คือพี่มะขินไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นคนสมถะเป็นคนประหยัดเป็นคนไม่ค่อยเอาอะไรนั่นเองแล้วก็เขาก็รู้จักเอาจากแฟนเขานั่นเองอันนี้เราไม่ได้หมายความว่ามาแนะนำให้เพื่อนๆไปดูดกับฝรั่งหรืออะไรอย่างนี้ก็คือ ฝรั่งเขาก็เต็มใจให้ในส่วนที่ให้ได้นั่นเองเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะดูดอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆเราไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งยกตัวอย่างเมียฝรั่งที่เราแทนชื่อว่าพี่มะขินนั่นเองว่าทำไมถึงไม่ได้แต่งงานกับฝรั่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ก็ได้เงินและก็ไม่ลำบากในบั้นปลายก็มาดูไลฟ์สไตล์ของพี่มะขินนะคะแล้วลูกชายของเจ้าของบ้านของสามีเออไม่ใช่ของแฟนเขาก็แม้แต่หม้อหุงข้าวก็เอาจักรยานก็เอาอะไรต่างๆที่แฟนของพี่มะขินซื้อให้พี่มะขินลูกชายเขาเอาหมดเลยนะคะเพื่อนๆลูกชายเขาค่อนข้างงกนั่นเองเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆฝรั่งนะคะเพื่อนๆที่มีสามีฝรั่งสามีชาวต่างชาติชาติไหนก็ตามฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นั่นเองและเราก็มิได้บังอาจมาสอนใครนะคะก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของใครก็แล้วกันถ้าคุณคิดว่า ชีวิตของคุณดีแล้วก็ดีแล้วค่ะงั้นคลิปนี้นะคะก็คือคลิปก่อนหน้านี้ เมียฝรั่งตกระกำลำบากคลิปนี้เออไม่แต่งงานแต่ไม่ลำบาก เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมายกตัวอย่างฝรั่งก็ตกระกำลำบากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ฟังหนึ่งเคสนะคะ คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ